พ้นจากตำแหน่งคณะรัฐมนตรีทุกคนก็พ้นจากตำแหน่งแต่มีวาระ เรื่องเพื่อทราบที่หน่วยงานต่างๆจะต้องมาชี้แจง 2-3 หน่วยงานก็คงจะ ประชุม ได้โดยมีวาระหลังจากหารือแล้วก็เป็นวาระเพื่อทราบส่วนวัน ศุกร์นั้น เป็นการประชุมพิเศษที่วิปทั้งสองฝ่ายอยากเอากฎหมายที่ค้างคา ที่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเสนอหรือรัฐบาลเสนอที่ค้างคาและมีความจำเป็นต้องใช้ขึ้นมาพิจารณาในวันศุกร์โดยไม่มีเรื่องของการ หารือนะครับนะแต่เนื่องจาก หลังจากที่วิปได้เสนอและสภาได้ออกวาระตามข้อตกลงของวิปทั้งสองฝ่ายแล้วก็มีปัญหาตามมาคือขณะนี้คือนายกรัฐมนตรี แพทองธารพ้นจากตำแหน่ง ก็ต้องมี นายกคนใหม่เพื่อจะได้ จัดตั้ง รัฐบาลใหม่ ทีนี้การ <coughs> ประชุมเพื่อเลือกนายกนั้น ก็ต้องกำหนดในที่ประชุมสภา ซึ่งก็มีสองทางคือ มีสมาชิกพรรคการเมืองเสนอเป็นญัตติด่วน ขึ้นมาแต่ต้องเสนอมาให้สภาเพื่อที่จะ แจ้งบรรจุวาระให้สมาชิกได้พิจารณาก่อนอย่างน้อย1 วัน 1 วัน <coughs> ประการที่สอง สภา อาจจะออกเป็นวาระ ด่วนเพื่อพิจารณาเรื่องนายก เลือกนายกเรื่องเดียวอาจจะเป็นวันใดวันหนึ่งที่มีความเหมาะสมแล้วไม่ขัดกับข้อบังคับแล้วก็สมาชิกมีความพร้อมนะเพราะถ้าสมาชิก ไม่มีความพร้อม ปัญหาต่างๆเช่นว่า <coughs> เรื่ององค์ประชุม นะ เรื่องสมาชิกเขายังไม่ได้มีการประชุมกัน สะเด็ดน้ำอะไรต่างๆเพราะนั้นก็ต้องให้โอกาสทุกฝ่ายทำงานเต็มที่สภามีหน้าที่ในการดำเนินการก็มีความพร้อมนะ ในสัปดาห์นี้เพราะเราเชิญประชุม3วันอยู่แล้ววันใดวันหนึ่งที่มีความพร้อมก็สามารถจะดำเนินการได้แต่อย่างน้อย ต้องแจ้งให้สมาชิกทราบ เรียกประชุมในวาระ เพื่อเลือกนายกอย่างน้อยก็1วันครับ ก็ได้วันที่ 4-5 อันนี้ อยากให้วิปสองฝ่ายได้หารือด้วยนะ ได้หารือด้วย หรือว่าพรรคการเมืองที่มีสิทธิ์เสนอนายกรัฐมนตรี ทำเป็นข้อเสนอมาก็ได้นะฮะครับก็สภาพร้อมที่จะดำเนินการเพราะว่าเราไม่อยากให้การเลือกนายกรัฐมนตรีเพื่อจัดตั้งรัฐบาลนี้ออกไป <coughs> ช้านะ ทุกคนก็อยากได้มี รัฐบาลโดยเร็วเพื่อความเชื่อมั่น ในการที่จะลงทุนหรือในการจะใช้งบประมาณต่างๆ เพราะว่าภาวะเศรษฐกิจกำลังรอครับ <laughs> อันนี้ผมไม่ทราบนะเป็นเรื่องของ ฝ่าย กฎหมายที่จะต้อง